Well, I'm not a crook.
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ที เจ Channel นะครับผมวันนี้จะมา ย้ายลูกปลานะครับ เนื่องจากมันแออัดแล้วมันโตไม่ไหวนะครับผม นี่ผมเอามาจากบ่อนี้นะครับ แยกมาครึ่งต่อครึ่งนะครับผมแล้วตักน้ำเก่า ลูกปลาใส่ตรงนี้นะครับ น่าจะ แปดสิบตัวได้ ต้องแช่ปรับอุณหภูมิก่อนนะครับผมก่อนเอาปลาลงนะครับ <coughs> เดี๋ยวบ่อนี้ก็ต้อง แยกนะครับ ปลาเริ่มไม่โตแล้วนะครับผม โตไม่ทันกันแล้ว ตัวโตมันแย่งอาหารนะครับผม เดี๋ยวบ่อนี้เหลือไว้ตัวโตโต โอ้บ่อนี้น่าจะ ต้องคัดตัวโตมันมีอยู่นะครับ ตัวโต เริ่มสี สีมาแล้ว เดี๋ยวมาดูตอนปล่อยนะครับผม ได้เวลาแล้วนะครับ สิบห้าที ขออนุญาตเปิดแฟลชนะครับ จะทุ่มนึงแล้วนะครับผมปล่อยปลาเพิ่งเลิกงานเนาะครับ นี่คัดแต่ตัวโตๆมานะครับมาปล่อย ประมาณยี่สิบกว่าตัวเองครับหัวคอกคัดหัวคอกมาไว้ ก็เหลือแต่ ตัวเล็กแล้วนะ โตไวๆ ก็ไม่รู้นะครับว่า ปลาที่ว่าสี สีลอก ลอกเกล็ดแล้วก็ค่อย ลอกเข้านี่มันต้องเลี้ยงใน ต้องเลี้ยงในที่แคบหรือว่าเลี้ยงในแบบว่าที่กว้างแล้วก็แบบว่าไม่แม่อัดมาก เพราะที่ไปดูอาจารย์ใหญ่เออาจารย์น้อยผมก็ลืมไปแล้วว่าเขาบอกว่าอะไร พวกสีเกล็ดสีไหลให้เลี้ยง ตัวเยอะๆห้ามแยกอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันจะ พอลอกมาแล้วสีมันจะไม่เต็มเนาะ ต้องต้องดูอีกครั้งนึงอ่ะเพราะว่าผมก็ใหม่เนาะเรื่อง สายแฟนซีส่วนมากผมจะ เลี้ยงแค่ เอเลี่ยนกัดป่าทุกสายพันธุ์แค่นั้นนะครับที่ว่าเลี้ยงมา สองสาม ปี เพิ่งมาเริ่มเนี่ยครับได้ สองสาม เดือนนี่แหละครับ เรา แยกบ่อนั้นต่อนะครับ ตักน้ำ น้ำนะครับ อันนี้ไม่ต้องคัดนะครับลูกปลาไม่ต้องคัดนะครับ มันมีเป็นไซส์เดียวกันนะครับแต่ว่ามันเยอะ ตอนรัดไข่ได้เหมือนน้อยนะปลาคอกนี้ แต่พอฟักตัวมาโอ้โห บานตะไทยเลยนะครับ ตัก ส่วนสีมาแล้วนะครับ จุดเขียว เอาแค่นี้นะครับผม เราไปแยกอีกกำลามังนึงนะครับ ถ่ายแล้วนะครับ มาข้างกันเลย ปรับสภาพน้ำก่อนนะกันปลาน็อกนะครับ ถ้าตักลงมาเนยนี่น็อกแน่นอนน้ำใหม่กับน้ำเก่านะครับ น็อกแน่นอนครับลูกปลาอายุไม่ถึงเดือนนึงนะครับ
ได้สิบห้านาทีแล้วนะครับ ปล่อยกันเลย เดี๋ยวสักสิบนาที ให้ปลามันปรับสภาพอีกสักนิดนะครับเดี๋ยวผมจะเอาฟาง ฟางข้าวเหมือนกับบ่อนี้มาลงไว้นะครับ
ข้าวนะครับ มันฟางข้าวมันเนี่ย เหมือนมีหญ้าปนนะครับ อ๋อข้าวนะครับแต่มันต้นใหญ่ <coughs> ครับ ซื้อเกลือมานะครับ แป๊บนึงแกะแป๊บนึง นี่ครับ เกลือเนาะนี่ครับ ใส่ไปกำมือนึงนะผมอะนะครับ ใส่หมดทุกบ่อไปเลย แค่นี้นะครับสองอย่างฟางกับเกลือ จบครับ เป็นอันเสร็จสิ้น